อุ้มให้หมอดูหน่อยซิว่าเราอุ้มลูกยังไงเอ่ย อันนี้ลูกนอนสบายไหม อ่าเอาข้อศอกขึ้นเอาหัวลูกนะคะวางบน ข้อพับนะคะข้อศอกแม่นะคะอ่า แล้วก็ถ้าอุ้มอีกข้างนึง สบายไหม แม่ เวลาให้ลูกกินนมอ่ะรู้สึกแบบปวดแขนอะไรไหมคะ ถ้าท่านี้มันทำให้เราปวดแขนเวลาเราให้ลูกกินนมนานๆเราอาจจะมีหมอนหรือผ้ารองบริเวณแขนของเราเพื่อที่จะช่วยในลดลดอาการปวดแขนของแม่ได้และจะทำให้แม่อยู่ในท่าสบายเนาะ แล้วเวลาให้ลูกกินนมเสร็จก่อนที่จะให้ลูกกินนมมีการเช็ด หัวนมไหมคะ ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นทุกครั้งเนาะก่อนและหลัง ให้นมลูกนะคะแล้วจับลูกเรอทุกครั้งหลังที่กินนมเสร็จนะคะลดอาการท้องอืดในเด็กเนาะ อย่าเพิ่งเอาข้าวให้ลูกกินเพราะว่าเด็กเท่านี้กระเพาะเล็กนิดเดียวอยู่เนาะแค่นมแม่ก็เป็นสารอาหารที่เพียงพอละ เนาะถ้าน้ำนมเราไม่ค่อยมีการดูดของลูกอ่ะบ่อยๆอ่ะมันจะไปกระตุ้นให้ต่อมน้ำนมมันสร้างนะคะจะค่อยๆทำให้น้ำนมมันผลิตมาแต่เราจะต้องแบบมีอาหารเสริมด้วยเนาะตามท้องถิ่นของเราไม่ต้องกังวลเนาะหัวปลีแกงหัวปลีของเราขิงบ้านเราก็มีเนาะเพราะฉะนั้นอาจจะเสริมตัวนี้ด้วยเพื่อไปกระตุ้นให้น้ำนมมันหลั่งได้ดีขึ้นเนาะ เวลาเราจับลูกเรอดูการให้นมลูกอะไรเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเช็ดปากลูกทำความสะอาดช่องปากของลูกด้วยนะคะเนาะอ่าและแล้วลูกมีภาวะท้องอืดท้องเฟ้ออะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ขับถ่ายปกติไหมลูกฉี่วันละกี่ครั้ง
หกถึงแปด
หกถึงแปดครั้งแล้วถ่ายล่ะ
สองสามครั้ง
สองถึงสามครั้งก็ถือว่าปกติเนาะในเด็กที่กินนมแม่นะคะให้สังเกตด้วยหลังเด็กอ่อนเนี่ยเขาจะพูดไม่ได้เขาจะแสดงอาการไม่ได้แต่ถ้าเขาจะร้องไห้งอแงแสดงว่าเขาอาจจะมีภาวะท้องอืดหรือว่ามีไข้ให้สังเกตลูกบ่อยๆเนาะถ้าลูกมีไข้ก็ให้เช็ดตัวลดไข้ด้วยนะคะเนาะและถ้ามีภาวะผิดปกติให้รีบพาลูกไปที่โรงพยาบาลเนาะสังเกตด้วยว่าลูกอ่ะมีตัวตัวเขียวอะไรไหมหรือว่าลูกซึมอะไรหรือเปล่าถ้าลูกมีภาวะผิดปกติให้รีบไปหาหมอที่อนามัยเนาะหรือไปที่โรงพยาบาลนะคะ